สิบจุดแปด นะครับ น้ำหนึ่งลิตร ถูกอัดด้วยความดัน ห้าพัน นิวตันต่อตารางเมตร อยากทราบว่าปริมาตรของน้ำเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ถ้ากำหนดให้โมดูลัสเชิงปริมาตรนะครับ ข้อนี้จะเป็นเรื่องของ Bulk modulus นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ Bulk stress นะ ความดันเนี่ยความดันก็คือแรงต่อพื้นที่ หารด้วยอัตราการเปลี่ยนแปลงเชิงปริมาตรหรือ volume stress นะครับ ใส่เครื่องหมายติดลบ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นลักษณะตรงกันข้ามนะครับ งั้นเราได้ความสัมพันธ์ระหว่าง delta V ส่วน V ศูนย์ เท่ากับลบ P ส่วน Bulk modulus หรือ delta V เท่ากับ P ส่วน B คูณด้วย V ศูนย์ นะ น้ำหนึ่งลิตร ก็คือเท่ากับปริมาตร สิบกำลังลบสาม ลูกบาศก์เมตรนะครับ ความดันนะ pressure ตามที่โจทย์กำหนดก็คือ ห้าพัน นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ Bulk modulus ก็คือ สองจุดสาม คูณ สิบกำลังเก้า นิวตันต่อตารางเมตรนะแทนค่าเข้าไปเราได้ปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงไปของโจทย์ข้อนี้มีค่าเท่ากับลบ สองจุดหนึ่งเจ็ด คูณ สิบกำลังลบเก้า ที่สำคัญนะครับสำหรับเรื่องของ Bulk modulus คือต้องมีเครื่องหมายลบด้วย เพราะว่าแรงที่ให้มันจะเป็นแรงที่ทำตรงกันข้ามกับการเปลี่ยนแปลงของปริมาตรนะครับ ข้อ สิบจุดเก้า บอกว่ามีน้ำมันตัวอย่างอันหนึ่ง เดิมมีปริมาตรตั้งต้นคือ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซน ถูกอัดด้วยความดัน สิบสอง คูณ สิบกำลังห้า นิวตันต่อตารางเมตร พบว่ามีปริมาตรลดลงไป ศูนย์จุดสาม ลูกบาศก์เซน ให้หาโมดูลัสเชิงปริมาตรและสภาพอัดได้ ก็จากโมดูลัสเชิงปริมาตรมีค่าเท่ากับลบ p ส่วนด้วย delta v ส่วน v ศูนย์ เราก็แทนค่าเข้าไป เราได้ bulk modulus ออกมามีค่าเท่ากับ สี่คูณสิบกำลังเก้า นิวตันต่อตารางเมตร สภาพอัดได้หรือ compressibility มีค่าเท่ากับส่วนกลับของ bulk modulus คือหนึ่งส่วน b นั้นเราแทนค่าเข้าไป เราก็จะได้สภาพอัดได้มีค่าเท่ากับ สองจุดห้า คูณ สิบกำลังสิบ อ่า น่าจะเป็น สิบกำลังลบสิบนะครับ เมตร ตารางเมตรต่อนิวตัน ข้อ สิบจุดสิบ นะครับ ก็ยังเป็นเรื่องของ Bulk modulus นะครับ บอกว่าปลอดมีค่า Bulk modulus คือ สองจุดหก คูณ สิบกำลังสิบ นิวตันต่อตารางเมตร ให้หาปริมาตรนะครับ เปอร์เซ็นต์ของปริมาตรที่ลดลงเมื่อเพิ่มความดันไปเป็น สิบ บรรยากาศ โดยให้ความดัน หนึ่ง บรรยากาศมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สาม คูณ สิบกำลังห้า นิวตันต่อตารางเมตร ก็จากนิยามของ Bulk modulus นะครับ B เท่ากับลบ P ส่วนด้วย เดลต้า V ส่วน วี ศูนย์ ดังนั้น เปอร์เซ็นต์ที่ลดลงก็คือ ปริมาตรที่เปลี่ยนแปลงไปต่อปริมาตรเดิมนั่นเองนะครับ แต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเราก็เอาไปคูณ หนึ่งร้อย งั้นเราได้เปอร์เซ็นต์ที่ลดลงคือลบ เดลต้า V ส่วน วี ศูนย์ คูณ ร้อย ซึ่ง เดลต้า V ส่วน วี ศูนย์ ก็จะมีค่าเท่ากับ P ส่วน B นะครับ นั้นเราก็แทนค่าความดันคือ สิบ บรรยากาศก็คือ สิบ คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์สาม หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม คูณ สิบกำลังห้า นิวตันต่อตารางเมตร หารด้วย สองจุดหก คูณ สิบกำลังสิบ นิวตันต่อตารางเมตร คูณ ร้อย นะ คำนวณออกมาเราได้เปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบเก้า คูณ สิบกำลังลบสามเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ